เคยสงสัยไหมครับว่าทำไมเราถึงตัดสินใจแบบไม่สมเหตุสมผลกันเลย เช่น รู้ว่าต้องออมเงิน แต่กลับเลือกซื้อของที่อยากได้ทันที หรือตั้งใจจะกินอาหารสุขภาพ แต่สุดท้ายก็จบลงที่เค้กช็อกโกแลตตรงหน้าซะงั้น หนังสือเศรษฐศาสตร์พฤติกรรมฉบับย่อยง่ายในตอนนี้ครับ จะพาคุณไปสำรวจเหตุผลเบื้องหลังการตัดสินใจเหล่านี้ ด้วยการเปิดเผยกลไกทางความคิดที่ซ่อนอยู่ในสมองของเรา ผมจะชวนคุณฟังฟังหกเรื่องสำคัญครับ ซึ่งส่งผลต่อทุกการกระทำในชีวิตประจำวันของเรา ติดตามฟังในอาหารสมองตอนนี้ครับ เรื่องที่หนึ่ง ทำไมเรามักเลือกสิ่งที่ให้ประโยชน์ในตอนนี้มากกว่าในอนาคต การตัดสินใจแบบนี้อย่างรากลึกไปในระบบความคิดของมนุษย์ครับ ซึ่งนักจิตวิทยาแบ่งออกเป็นสองระบบก็คือ ความคิดเร็วกับความคิดช้า ความคิดเร็วมันจะทำงานรวดเร็วใช้อารมณ์สัญชาตญาณและความรู้สึกเป็นหลัก ส่วนความคิดช้าทำงานช้าใช้เหตุผล การวิเคราะห์และใช้ความพยายาม โดยธรรมชาติของคนเรามักจะมีอคติโน้มเอียงมาทางปัจจุบัน เพราะเดิมทีครับบรรพบุรุษของเรานั้นอยู่ในโลกที่ไม่แน่นอนอย่างยิ่ง สมมติถ้าพวกเขาไปเจอสัตว์ตัวหนึ่งเข้า พวกเขาก็เอามันมาทำเป็นอาหาร และก็จะกินมันทันที เพราะย่อมดีกว่าการเก็บตุนเอาไว้ อาจจะทำให้ถูกขโมยหรือเน่าเสียได้ จึงส่งผลให้วิวัฒนาการทางสมองของเรานั้น ถูกตั้งโปรแกรมให้ลดค่าของรางวัลในอนาคตลง ยิ่งรางวัลนั้นอยู่ไกลออกไปเท่าไหร่ คุณค่าในความรู้สึกของเราก็จะยิ่งลดน้อยลงไปเท่านั้นทำให้เรามักพ่ายแพ้ต่อสิ่งยั่วยุตรงหน้า ทำให้ไม่สามารถทำตามแผนการระยะยาวที่วางไว้ได้สำเร็จ ตัวอย่างเช่นการผัดวันประกันพรุ่งครับ สมมุติคุณฟังมีโปรเจกต์ใหญ่ที่ต้องส่งในอีกสองสัปดาห์ข้างหน้า การทำงานชิ้นนี้สมองจะต้องใช้ระบบความคิดช้าในการวางแผนและใช้ความพยายามอย่างมากเลยทีเดียวใช่ไหมครับ แต่การไถโซเชียลมีเดียดู YouTube หรืออ่านหนังสือเล่มโปรด มันให้ความสุขในทันทีผ่านระบบความคิดเร็วความสุขเล็กๆในปัจจุบันจึงเอาชนะเป้าหมายที่ใหญ่กว่าในอนาคตได้ ผลก็คือเราอาจจะต้องมานั่งปั่นงานในคืนสุดท้าย ซึ่งมันทั้งเครียดและคุณภาพงานอาจจะไม่ดีเท่าไหร่นัก หรือการออมเงินเพื่อการเกษียณลองนึกภาพเงิน หนึ่งหมื่น บาทในวันนี้ กับเงิน ห้าแสน บาทในอีก สามสิบ ปีข้างหน้า แม้ในทางคณิตศาสตร์เงิน ห้าแสน จะมากกว่าอย่างเทียบไม่ติด แต่เงิน หนึ่งหมื่น ในวันนี้มันจริงกว่ามันจับต้องได้แล้วเราสามารถนำไปซื้อของนำไปเที่ยว หรือทำอะไรได้เท่าที่เราอยากจะทำ ขณะที่เงินในอนาคตนั้น มันเป็นแค่ความฝัน เป็นแค่ความคิดที่เลือนราง อาจจะต้องรอคอยไปนานๆเลย สมองจึงลดทอนคุณค่าของมันลง ทำให้การตัดสินใจออมเงินเป็นเรื่องที่ต้องฝืนใจเราอย่างมาก ดังนั้นครับจึงสรุปได้ว่าคนเรามักจะทำสิ่งต่างๆ โดยให้ความสำคัญกับความสนุกสนานที่ปรากฏตรงหน้ามากกว่าความสนุกสนานในอนาคต และในส่วนของตัวเราครับก่อนจะเชื่ออะไรแบบนี้ก็คิดยาวๆ ก็คิดเผื่อถึงอนาคตไว้บ้างก็ดีนะครับ ต่อมาเรื่องที่สอง ทำไมการขายแบบจำกัดเวลากับจำกัดปริมาณถึงได้ผลดี หัวใจของเทคนิคนี้คือหลักจิตวิทยาสองข้อที่ทำงานร่วมกันอย่างทรงพลังครับ คือความขาดแคลนและการหลีกเลี่ยงความสูญเสีย ในความขาดแคลนสมองของเราใช้ทางลัดในการประเมินคุณค่าว่า ถ้าของมันหายาก แสดงว่ามันต้องดีและเป็นที่ต้องการ สิ่งนี้สร้างความรู้สึกพิเศษและกระตุ้นให้เกิดความกลัวที่จะตกกระแสหรือโฟโม ให้เรานั้นไม่อยากเป็นคนเดียวที่ตกรถและพลาดโอกาสดีๆที่คนอื่นได้รับ สอง การหลีกเลี่ยงความสูญเสียครับ งานวิจัยพบว่าความเจ็บปวดจากการสูญเสียบางสิ่ง มีพลังทางจิตใจที่รุนแรงกว่าความสุขที่เราได้รับสิ่งเดียวกันมากถึงสองเท่า การตลาดแบบจำกัดเวลาจำกัดปริมาณ เปลี่ยนกรอบการตัดสินใจของลูกค้า จากฉันจะได้อะไรจากการซื้อสิ่งนี้ ไปเป็นฉันจะสูญเสียอะไรไปถ้าไม่ซื้อตอนนี้ ความกลัวที่จะสูญเสียโอกาสนี้ไปครับ กลายเป็นแรงผลักดันมหาศาลให้เรานั้นรีบตัดสินใจซื้อ ยกตัวอย่างเช่นการจำกัดปริมาณ การขายบัตรคอนเสิร์ตรอบ presale หรือการเปิดจองรถรุ่นพิเศษที่มีจำนวนจำกัด มันไม่ได้แค่ขายสินค้า แต่กำลังขายสถานะของการได้เป็นคนกลุ่มแรกๆ หรือกลุ่มเดียวที่ได้ครอบครอง สิ่งนี้กระตุ้นความต้องการอย่างรุนแรง เพราะมันเชื่อมโยงกับความพิเศษ และการเป็นที่ยอมรับในสังคม หรือการจำกัดเวลา อย่างเช่นพวกเว็บไซต์จองโรงแรมมักจะใช้เทคนิคนี้ใช่ไหมครับ เช่นเราเข้าเว็บ Agoda เราก็จะเห็นข้อความอย่างเหลือเพียงสองห้องสุดท้ายในราคานี้ หรือมีคนห้าคนกำลังดูที่พักนี้อยู่เหมือนกัน สิ่งนี้ครับเป็นการสร้างแรงกดดันทางเวลาและทางสังคม มันทำให้เรารู้สึกว่าถ้ามัวแต่ชักช้าเนี่ย เราจะสูญเสียดีลที่ดีที่สุดไปให้คนอื่นทันที มนุษย์จึงพ่ายแพ้ต่อการเตือนว่าถ้าเราปล่อยให้โอกาสนี้หลุดลอยไป จะถือว่าขาดทุน ถ้าไม่ทำตอนนี้เนี่ยคุณจะพลาดโอกาสดีๆนะ ถ้าไม่ซื้อตอนนี้เนี่ยคุณจะเสียใจ สรุปง่ายๆก็คือสิ่งที่ดึงดูดผู้คนอย่างได้ผล ไม่ใช่การเรียกความสนใจว่าถ้าทำแบบนี้แล้วจะได้อะไรบ้าง แต่เป็นการเรียกความสนใจว่าถ้าไม่ทำแบบนี้คุณจะเสียอะไรบ้าง ลองทบทวนตัวเองดูนะครับคุณฟังครับ แต่ละเดือนแต่ละเปเดย์เราเสียไปเท่าไหร่ โอ้ยไม่อยากจะนับเลยนะครับ ต่อมาเรื่องที่สาม ทำไมบริการหรือสินค้าที่มีรับประกันคืนเงินถึงขายได้ขายดี การรับประกันคืนเงินเป็นเครื่องมือทางจิตวิทยาที่ชาญฉลาดครับ เพราะมันเข้าไปจัดการกับความลังเลของคนโดยตรงผ่านสองกลไกหลัก ซึ่งก็คือ หนึ่ง การย้ายความเสี่ยง ในการซื้อขายปกติผู้ซื้อคือฝ่ายที่รับความเสี่ยงใช่ไหมครับ แต่การรับประกันคืนเงินกลับพลิกสมการนี้โดยให้ผู้ขายเป็นฝ่ายรับความเสี่ยงแทน สิ่งนี้จะช่วยทลายกำแพงความกังวลใจของลูกค้า และเปลี่ยนคำถามในหัวใจจากฉันควรซื้อไหม เป็นทำไมถึงไม่ลองล่ะ ในเมื่อฉันไม่มีอะไรจะเสีย มันคือการเปิดประตูให้กับลูกค้าเดินเข้ามาสัมผัสสินค้าหรือบริการของเราได้ง่ายมากขึ้น สอง คือผลของความเป็นเจ้าของครับ เมื่อเราได้ครอบครองสิ่งใดสิ่งหนึ่งแล้ว เราก็จะรู้สึกว่าสิ่งนั้นมีค่ามากกว่าตอนที่เรายังไม่ได้มันมา การให้เราทดลองใช้ฟรีหรือการรับประกันคืนเงิน เป็นการนำสินค้าเข้าไปอยู่ในความครอบครองของเรา เมื่อเวลาครบกำหนดแล้ว เราจะต้องส่งคืนสินค้า มันก็จะกระตุ้นความรู้สึกสูญเสีย ทำให้เรานั้นมีแนวโน้มที่จะตัดสินใจซื้อต่อ เพื่อให้เรานั้นไม่รู้สึกสูญเสียมันไป ยกตัวอย่างเช่นบริการสตรีมมิ่งอย่าง Netflix พวกเขาอยากให้เราทดลองใช้ สามสิบ วันใช่ไหมครับ ช่วงเวลาแรกเข้าเราก็ฟินตาตื่นเลยทีเดียว ได้สร้าง playlist ของเราติดตามซีรีส์เรื่องโปรด มันได้ผูกบริการเข้ากับชีวิตประจำวันของเราแล้ว พอครบ สามสิบ วัน การกดยกเลิก มันไม่ใช่แค่การเสียเงินเท่านั้น แต่คือการสูญเสียความสะดวกสบาย สูญเสียสิ่งดีๆในชีวิตของเราที่เราคุ้นเคยไป ทำให้คนส่วนใหญ่ก็ยอมจ่ายเงินเพื่อใช้งานต่อทันที ตามหลักเศรษฐศาสตร์พฤติกรรม เมื่อจิตใจของเราไม่อยากปล่อยมือจากสิ่งที่เราเคยได้เคยครอบครอง เราจึงเลือกที่จะรักษาความเป็นเจ้าของ เพื่อที่จะได้ใช้งานสิ่งนั้นต่อไป แม้จะหมดระยะเวลารับประกันแล้วก็ตาม ต่อมาเรื่องที่สี่ครับ ถ้าจะให้คนเลือกสิ่งที่เราต้องการ เราควรมีสามตัวเลือกให้เขาเลือก เทคนิคนี้เรียกว่าปรากฏการณ์ตัวล่อครับ หรือการครอบงำอย่างไม่สมมาตร มันคือการออกแบบตัวเลือกอย่างมีกลยุทธ์เพื่อทำให้ตัวเลือกเป้าหมาย หรือสิ่งที่เราอยากให้มันขายได้ ดูดีกว่าอย่างเห็นได้ชัด เพราะสมองของคนเราไม่ชอบการตัดสินใจที่ซับซ้อนครับ การเปรียบเทียบระหว่างสองตัวเลือกที่มีข้อดีข้อเสียต่างกัน เช่นราคาถูกกว่าแต่ขนาดเล็ก ปะทะกับราคาสูงกว่าแต่ขนาดใหญ่กว่า มันต้องใช้พลังสมองในการคิดอย่างมากเลยนะครับ แต่การเพิ่มตัวล่อเข้าไปสักหนึ่งตัว จะทำให้การเปรียบเทียบนั้นง่ายขึ้นมาก โดยตัวล่อนั้นจะถูกออกแบบมาให้ด้อยกว่าตัวเลือกเป้าหมายที่เราต้องการขายออกไปอย่างชัดเจน แต่มันก็ต้องไม่ด้อยไปกว่าตัวเลือกของคู่แข่ง ตัวอย่างเช่น ลองจินตนาการว่าเรากำลังขายกาแฟครับ แล้วมีสองตัวเลือก กาแฟแก้วเล็กราคา ยี่สิบ กับกาแฟแก้วใหญ่ราคา ห้าสิบ ลูกค้าส่วนใหญ่เมื่อเห็นแบบนี้ พวกเขาก็จะเปรียบเทียบแค่ราคาและปริมาณใช่ไหมครับ และก็อาจจะเลือกแก้วเล็ก เพราะรู้สึกว่าคุ้มค่ากว่ามาก และแก้วใหญ่เนี่ยโอ้โห มันเพิ่มอีกตั้ง สามสิบ บาท รู้สึกแพงจังเลย แต่ถ้าเราเพิ่มตัวเลือกเข้ามาอีกหนึ่งตัวครับ เป็นตัวเลือกที่สาม ซึ่งก็คือตัวล่อ เราเพิ่มเข้าไป มันจะเกิดอะไรขึ้นครับ กาแฟแก้วเล็กราคา ยี่สิบ กาแฟแก้วกลางราคา สี่สิบห้า กาแฟแก้วใหญ่ราคา ห้าสิบ ตัวเลือกแก้วกลางก็จะทำหน้าที่เป็นตัวล่อ ลูกค้าก็จะเปรียบเทียบแก้วกลางกับแก้วใหญ่ และจะเห็นได้ชัดว่า แหมแค่เพิ่มอีก ห้า บาทก็ได้กาแฟแก้วใหญ่ละ ทำให้แก้วใหญ่นั้นดูคุ้มค่าขึ้นมาทันที จากที่ตอนแรกครับมีแนวโน้มที่คนจะเลือกแก้วเล็กมากกว่า ตอนนี้คนก็จะรู้สึกว่าแก้วใหญ่เป็นตัวเลือกที่ดีที่สุด และตัดสินใจซื้อแก้วใหญ่แทนนั่นเอง แต่จะว่าไปปกติไอ้ตัวเราเนี่ยก็ไม่ค่อยมีเงินถุงเงินถังใช่ไหมครับ ก็กินแก้วเล็กไปนั่นแหละ โอ้ย แต่ถ้าเผื่อใครใจดีก่อนนะ เลี้ยงกาแฟสักแก้วก็ดีเหมือนกัน เรามาคุยกันต่อกับเศรษฐศาสตร์พฤติกรรมฉบับย่อยง่ายในเรื่องที่ห้าครับ คนเรามักเลือกสิ่งต่างๆด้วยมาตรวัดความชอบและความเกลียด นี่คือสิ่งหนึ่งในกลไกทางความคิดนะครับที่ทรงพลังที่สุด สมองของเราพยายามประหยัดพลังงานอยู่เสมอครับ การวิเคราะห์ข้อมูลอย่างรอบด้าน เช่นความเสี่ยงผลประโยชน์หรือสถิติที่ยาวเป็นหางว่าวเนี่ย เป็นงานที่หนักสำหรับระบบความคิด ดังนั้นการคิดเร็วจึงมักจะแทรกเข้ามามีบทบาท แล้วถามคำถามที่ง่ายกว่านั้นว่าฉันรู้สึกอย่างไรกับสิ่งนี้ ความรู้สึกดีชอบรักอบอุ่นใจ หรือความรู้สึกไม่ดีเกลียดกลัวกังวลที่เกิดขึ้น จะกลายเป็นตัวแทนของการประเมินความเสี่ยง และผลประโยชน์ทั้งหมดโดยอัตโนมัติ ถ้าเรารู้สึกดีกับบางสิ่ง เราจะเผลอสรุปว่าสิ่งนั้นมีความเสี่ยงต่ำและมีประโยชน์สูง ถ้าเรารู้สึกไม่ดีกับบางสิ่ง เราจะเผลอสรุปว่าสิ่งนั้นมีความเสี่ยงสูง และมีประโยชน์ต่ำ ยกตัวอย่างเช่น การตลาดที่ใช้ความรู้สึกอย่างโฆษณาประกันชีวิตที่มักไม่ได้พูดถึงสถิติตัวเลขที่ซับซ้อน แต่จะเล่าเรื่องราวของครอบครัวที่อบอุ่น พ่อแม่ที่เสียสละเพื่ออนาคตของลูก เพื่อสร้างความรู้สึกรักและห่วงใย ในใจของเราความรู้สึกเชิงบวกนี้ครับ จะทำให้เรามองว่าการทำประกันเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีและจำเป็นนะ โดยไม่ได้พิจารณาเงื่อนไขกรมธรรม์ที่ซับซ้อนอย่างละเอียดเลย หรือสมัยนี้ก็จะเน้นไปที่การรีวิวใช่ไหมครับ มันจะมีการสร้างรีวิว การให้คะแนนความพึงพอใจที่เป็นบวก อย่างเช่นเน้นรีวิวจากลูกค้าจริง โชว์คะแนนความพึงพอใจ ห้า ดาว หรือมีคะแนนโหวตสูงๆ เพื่อจะช่วยให้ผู้คนนั้นตัดสินใจได้ดีขึ้น หรือการใช้อินฟลูเข้ามามีบทบาทในการสร้างภาพลักษณ์ที่ดี แหมบางทีเราก็ตามอินฟลูไปใช่ไหมครับ แต่พอไปเจอของจริงนี่ เออเฮอหลับแตะหลับว่า ประมาณว่าเข็ดเลยนะครับ ในคลิปนี้ดูดี แต่ของจริงนี่ อื้อหือ สิ่งเหล่านี้ครับเป็นการสร้างความรู้สึกเชิงบวก ทำให้คนยอมจ่ายแพงขึ้น หรือยอมซื้อยอมไปอุดหนุนโดยไม่อาจได้ตรวจสอบว่ามันดีอย่างที่ว่าจริงไหม มันดีแบบนั้นจริงหรือเปล่า ดีจริงหรือเปล่าไม่รู้ เขาบอกว่าดีก็ดีนะ อย่าไปคิดมากเลย แล้วเรื่องที่หกในตอนนี้ที่หนังสือเล่มนี้พูดไว้ในท้ายๆเล่มก็คือ ทฤษฎีการสะกิด หัวใจของทฤษฎีนี้คือแนวคิดที่ว่าสภาพแวดล้อมที่นำเสนอทางเลือกให้กับเรา มีผลอย่างยิ่งต่อการตัดสินใจของเราเสมอ การสะกิดคือการออกแบบแนวคิดให้คนทำตามที่เราต้องการครับ ให้พวกเขาทำสิ่งนั้น แต่เราจะไม่เข้าไปบังคับพวกเขา แค่สะกิดให้เขารู้ตัวก็พอ หลักการสำคัญของทฤษฎีการสะกิดก็คือทำให้มันง่ายที่สุดครับ เพราะคนเรามีแนวโน้มที่จะเลือกทางที่สะดวกที่สุด หรือทางที่มันไม่ยุ่งยาก ทางที่มันสามารถทำได้ในชีวิตประจำวัน ตัวอย่างเช่นการติดสติกเกอร์รูปแมลงวันไว้ในโถปัสสาวะผู้ชายครับ เป็นการสะกิดใจที่โด่งดังมาก เกิดขึ้นที่สนามบินสคิปโฮในกรุงอัมสเตอร์ดัมประเทศเนเธอร์แลนด์ครับ กลยุทธ์นี้ถูกนำมาใช้ตั้งแต่ช่วงปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ ครับ โดยมีเป้าหมายเพื่อลดปัญหาปัสสาวะกระเด็นเลอะเทอะ ซึ่งผลลัพธ์ที่ได้ก็น่าทึ่งมาก เพราะสามารถลดการกระเด็นได้ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ และลดต้นทุนค่าทำความสะอาดลงได้ถึง แปดเปอร์เซ็นต์ นี่คือการเปลี่ยนพฤติกรรมโดยทำให้มันน่าสนใจและน่าสนุก จะชิงช่องทีไรก็เล็งกันไปแบบนั้นนะครับ เอาเข้าไปเล็งอยู่นั่นแหละ หรือการสะกิดที่ใช้บรรทัดฐานทางสังคมครับ เช่นบิลค่าไฟที่บอกว่าเราใช้ไฟน้อยกว่าเพื่อนบ้านในละแวกเดียวกันถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สิ่งนี้จะทำให้เรารู้สึกดีและอยากจะรักษาพฤติกรรมนั้นไว้ หรืออาจจะเป็นการบอกว่าคุณใช้ไฟมากกว่าค่าเฉลี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ความรู้สึกไม่อยากด้อยกว่าคนอื่น ก็จะกระตุ้นให้เรานั้นพยายามหาทางประหยัดไฟได้มากขึ้น สรุปทฤษฎีการสะกิดคือการเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อมหรือบริบทในการตัดสินใจเพียงเล็กน้อย เพื่อชักจูงให้คนเลือกทางที่เราต้องการอย่างเป็นธรรมชาติ โดยไม่มีการบังคับหรือจำกัดทางเลือก เพื่อจูงใจให้คนตัดสินใจเลือกในทางที่ดีขึ้นสำหรับตัวพวกเขาเองหรือส่วนรวมโดยไม่รู้ตัวครับ เศรษฐศาสตร์พฤติกรรมแสดงให้เราได้เห็นว่ามนุษย์นั้นไม่ได้ตัดสินใจทุกอย่างโดยใช้เหตุผลเสมอไป แต่เต็มไปด้วยอคติและกลไกทางความคิดที่น่าสนใจใช่ไหมครับ ซึ่งการทำความเข้าใจสิ่งเหล่านี้ไม่เพียงแต่ช่วยให้เรารู้ทันการตลาดที่ยั่วใจ แต่ยังช่วยให้เรานั้นออกแบบชีวิตและตัดสินใจในเรื่องต่างๆได้ดีขึ้นด้วย และก่อนจะลากันไปสะกิดคนข้างๆในตอนนี้ครับ ผมขอทบทวนให้ฟังอีกครั้งครับ หนึ่ง ทำไมคนเราถึงเลือกสิ่งที่ให้ประโยชน์ในตอนนี้มากกว่าในอนาคต เพราะคนเรามีอคติเข้าข้างปัจจุบัน คือจะให้คุณค่ากับผลตอบแทนที่ได้ในตอนนี้ มากกว่าที่ต้องรอในอนาคต ทำให้เค้กตรงหน้านั้นดูน่ากินกว่าสุขภาพที่ดีในอีกหลายเดือนข้างหน้า ทำไมการขายแบบจำกัดเวลากับจำกัดปริมาณถึงได้ผลดี เพราะคนเรามีความกลัวที่จะพลาดสิ่งดีๆ เมื่อสินค้ามีน้อยชิ้นหรือมีเวลาที่จำกัด เราจะกลัวสูญเสียโอกาสนั้นไป ทำให้ตัดสินใจซื้อเร็วขึ้น โดยที่ใช้ความคิดน้อยลง สาม ทำไมบริการหรือสินค้าที่รับประกันคืนเงินถึงขายได้ขายดี กลยุทธ์นี้ใช้ปรากฏการณ์ทางความรู้สึกอยากเป็นเจ้าของครับ เมื่อลูกค้าได้ลองใช้สินค้านั้นแล้ว จะเกิดความรู้สึกผูกพันและเป็นเจ้าของ ทำให้ไม่อยากคืน แม้ว่าจะสามารถทำได้ก็ตาม สี่ ถ้าให้คนเลือกสิ่งที่เราต้องการควรมี สาม ตัวเลือก กลยุทธ์ปรากฏการณ์ตัวล่อจะใช้ตัวเลือกที่ สาม เป็นตัวเปรียบเทียบ เพื่อทำให้ตัวเลือกที่เราต้องการขายดูคุ้มค่าและน่าสนใจที่สุดในสายตาของลูกค้าครับ ห้า คนเราเลือกสิ่งต่างๆด้วยมาตรวัดความชอบและความเกลียด หลักการนี้เรียกว่ามาตรวัดความรู้สึก หมายถึงคนเรามักใช้ความรู้สึกหรืออารมณ์ส่วนตัว เช่นความชอบหรือไม่ชอบในการตัดสินใจอย่างรวดเร็ว ซึ่งสะท้อนออกมาในยุคนี้ผ่านรีวิวและคะแนนความพึงพอใจ หก ทฤษฎีการสะกิด การสะกิดคือการเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อมเพียงเล็กน้อย เพื่อจูงใจให้คนนั้นตัดสินใจในทางที่ดีขึ้น โดยไม่ทันรู้ตัว เราทุกคนต่างมีอคติและกลไกทางความคิดเหล่านี้ซ่อนอยู่ในตัวนะครับ การรู้ทันกลไกเหล่านี้ไม่ใช่เพื่อที่จะบอกว่าการตัดสินใจของเรานั้นผิดพลาด แต่เพื่อช่วยให้เราสามารถออกแบบชีวิต และสร้างสภาพแวดล้อมที่นำไปสู่การตัดสินใจได้ดีขึ้น ก็ขอให้คุณผู้ฟังสนุกไปกับการนำสิ่งดีๆจากหนังสือเล่มนี้ไปใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ เนื้อหายังมีอีกมากมายหลายเรื่องที่น่าสนุกครับ หากอยากเป็นเจ้าของหนังสือเล่มนี้ ตอนนี้เขาก็ลดราคาอยู่นะครับ ลองเข้าไปกดสั่งซื้อได้ที่ลิงก์แนะนำใต้คลิปนะครับ และถ้าคุณคือคนที่รักและชอบการพัฒนาตัวเอง เราคือเพื่อนกัน สวัสดีครับ